สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปคอน
Tattoo Colour
ว่า
สวัสดีค่ะ นี่คือฟาโรสแล้วเราอยู่กันไกลมากค่ะ
เออไป ไปคนละเรื่องแหละไม่ไม่ใช่อะไรคือ กว่าเราจะได้ไปดูคอนแททูทุกคนคือจริงๆก่อนหน้านี้เราเคยกดบัตรแบบของอะไรนะก้ำกึ่งปะ
ใช
เป็นเหมือนร้านเห่ล้าแบบเนี้ยแล้วคือจะไปดูแทททูแล้วเว้ยแล้วทีนี้เขาติดโควิด
สองรอบ
สองรอบรอบแรกคือติดโควิดแล้วเราก็รอไปเดือนถัดไปรอหนึ่งเดือนนะพออีกเดือนหนึ่งปุ๊บก็พูดกับเพื่อนเล่นๆว่าเออแทททูติดโควิดแล้วเราคงจะแบบ
ใช่
ได้ดูแล้วแหละแล้วเราต้องทำตัวเองให้ไม่ติดอ่ะเข้าใจปะสู่ปุ๊บเดือนถัดมาติดโควิดอีกก็เลยแบบว่าเออไม่รอแล้วเพราะช่วงนั้นมันจะแบบปิดเทอมใช่ไหมแล้วแต่ละคนก็จะแบบ
ใช่ กลับบ้านกัน
กลับบ้านอะไรแบบเนี้ยก็เลยเออไม่รอสุดท้ายก็แบบมีคอนเสิร์ตก็เลยแบบกดบัตรก็เลยแบบนัดกับเพื่อนเลยว่าแบบอีเหี้ยเราต้องกดให้ได้
ใช่
ตอนแรกเราจะเอาบัตรพันห้า ใช่ปะ
ใช่ แต่ว่ามัน
มันเต็มไหม
ใช่มันหมด
แล้วเราก็เลยเปลี่ยนเป็นพันเอ้ยสองพันห้า
สองห้า
ก็คือได้กดบัตรแล้วก็ซื้อว่าเป็น
เพราะว่าพวกเรารวย
เพราะไม่ใช่อะไรก็คือถ้าไม่ได้ดูแทททูก็คือชีวิตนี้เหมือนดวงไม่สมพงษ์กันอะ
ใช่ เราแบบ หลายรอบอะเข้าใจปะ
เออเป็นอะไรก่อนหรือจริงๆมันตั้งใจให้เป็นแบบนี้แล้วให้เราแบบมาดูคอนเพราะสมมติเราไปดูที่ก้ำกึ่งเราก็อาจจะไม่ได้อยากไปดูคอนไง
ไม่เราอาจจะเมาก่อน <laughs> พอพี่รัฐขึ้นปุ๊บแทททูขึ้นปุ๊บพวกกูแบบ
เออ
เออ
ไปแล้ว
ชนแก้วค่ะ
ร้องเพลงฟาร์มหรือยังมึงอย่าร้องผิดเวอร์นะ
มีมือคนเดียวนะคะที่ร้องผิด
จริงเหรอฟ้าถ้าไม่ส่งมาให้เธอมีใจแล้วมาร้องไงต่อวะ
ก็ส่งเพื่อนเธอมา
ส่ง มาทำอ๋อบอกกันสักคำ
บอกกันสักคำเป็นไร
กูร้องได้บอกกันสักคำเป็นไร
บ้าจ้า อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่
สุดก็คือโดนโดนลุมตะ
กระทืบ
เออในคอน
เพราะทุกคนอ่ะจะร้องถูกกันหมดเชิญ
ใช่ ตะโกนเลยไงพอท่อนนั้นนะคือแบบ ส่งมาทำ สุดก็คือโดนโดนมองแรง
แล้วก็โดนด่า
เมื่อกี้ก็ไปเอาบัตรมาแล้วนะทุกคนแล้วก็เราจะได้เป็น wristband นี่
อย่างนี้
กับซีดีเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู เอออันนี้บัตร
อืม
ซีดีอ่ะคือจะเป็นกดได้เท่าไหร่นะห้าพันใบแรกใช่ป่ะจะได้ซีดี่เป็น
ใช Secret
Secret Folder อะไรสักอย่างนี่แหละ
ใช่
แต่ประเด็น
เป็นเหมือนต้นฉบับของเพลงแต่ละเพลงอะก่อนมาเป็นที่ออกมาอะไรเงี้ย
เออ แต่ประเด็นคือ แทททูลงเพลงเมื่อวาน
ใน YouTube
เออ งงมาก แต่ก็คือเราได้ซีดีไงแล้วก็เพลงอื่น
<laughs> เราแบบ มีของจับต้องได้อะเข้าใจว่าเออ
ๆเออ คือคนมันดวงดีอะเนาะถึงจะพลาดกับแทททูมาเยอะ
ใช่ใช่ เปิดเพลงอะ หมาคุหมาคุ
เพลงมันแบบ เกินไปไหม
ยังไม่ได้แดกที่อะไรทั้งนั้นเลย
เออ
Happy birthday Happy birthday to you หนึ่งสองสามเป่าเลย
เราก็ดูคอนกันเสร็จแล้ว
สภาพ
เออ ดีมากๆสนุกปะ
ด้วย สนุกมากค่ะอยากมาอีกปีหน้า
เออ จริง ขอให้จัดปีหน้าอีก
อยากอีก
บาย